สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะตอนนี้แบบพาลูกๆเข้ามาในร้านฮาโลวีนกันจ้ะ เด็กๆเขาเลิกโรงเรียนมากันแล้วเราก็จะพาเขามาในร้านขายเสื้อผ้าในวันฮาโลวีนนี่จ้ะ น้องเจนาต้าจะมาซื้อถุงเท้ามั้ง เดี๋ยวตามเขาไปในร้านฮาโลวีนกันเลยจ้า
Looks like you need a little training. A nip here, a tuck there. You'll be perfect in no time.
Get new glasses. Your order was on the 9th, but the contact trials are definitely here and ready. So I have those here. And
มาให้มัมมี่ดูสิลูก
I wonder then what happened afterwards. Did you find Probably. I would imagine so. How's it look when you do look out farther? Can you see better, like far out in the parking lot? Good. How do they fit on you? Did you need me to make them any tighter or looser at all?
They fit pretty good.
Pretty good. And did that one seem to fit nice and secure as well?
Yeah.
Good. That was nice and easy. So I have both of your cases. And the glasses, we just want to be extra careful. You didn't put any warranties on them.
Okay.
But it's always free for adjustment. So if they do loosen or bend out of shape, even the nose pads, if they come off, you can bring it back anytime and we'll fix it for free.
Okay.
All right, guys. You're
Thank you so much.
You're very welcome.
ตอนนี้แบบพาน้องชบามาซื้อผ้าจ้ะ เพราะว่านางจะมาตัดผ้าคลุมเองสำหรับวันฮาโลวีนเนาะ
Got it. Shanada, can you hold this? Okay, got it.
เรามาอยู่ตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมาตัดผ้าให้เรา น้องชบากำลังจะเลือกกระดุมจ้ะ นางจะเย็บผ้าเองผ้าคลุมจ้ะสำหรับวันฮาโลวีนนะ เลือกสีกระดุมกันจ้ะ
Okay, so they're like a Indian. I want to look at the buttons, so yellow would work.
ร้านนี้จะเป็นร้านที่แบบขายอุปกรณ์ต่างๆจ้ะ มีครบทุกอย่างเลย ให้เด็กๆเขาเลือกกันเองจ้ะ ว่าเขาอยากได้กระดุมเม็ดสีอะไร เราถอดแมสได้เนาะเพราะว่าเราอยู่ห่างจากคนอื่นจ้ะ
That's all I want.
แล้วมาไม่ดูสิลูก
These are letter beads. Package beads by Tree.
เดี๋ยวเราจะมาทำคุกกี้ของเกาหลีกันจ้ะ คุกกี้น้ำตาลเนาะที่อยู่ในซีรีส์เรื่องSquid Game จ้ะ
Okay. Okay. I'm trying to go quick because it's very hot.
โอเค คุกกี้จ้ะ คุกกี้น้ำตาลในซีรีส์เกาหลีเนาะเรื่อง Squid จ้ะ
สวัสดีค่ะ So I'm gonna be putting the candy in the bags now. I have like 30 of these.
How many you bring with you?
30.
30?
Mm-hmm.
Okay.
Okay. I put like one of these.
ทำขนมไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนจ้ะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของน้องชบาเนาะ นางก็เลยมีขนมลูกอมช็อกโกแลตต่างๆจ้ะ เอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียน จะใส่ในถุงนี่จ้ะ เอาไปทั้งหมด 30 ถุง เช้านี้อากาศดีหน่อยจ้ะ เด็กๆก็เลยไม่นั่งในรถเนาะ เราก็เลยเดินออกมารอรถอยู่หน้าบ้านกันจ้ะ นี่เป็นถุงขนมที่น้องชบาเอาไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนจ้ะ เป็นลูกอมต่างๆนะ ช็อกโกแลตลูกอม อยู่ในนี่จ้ะ มีทั้งหมด 30 ถุง
Bye.
รถโรงเรียนมาแล้วจ้ะ บ๊ายบาย Love you. ไปแล้วจ้ะ Morning. ไปแล้ว ไปโรงเรียนแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย ไปดูบรรยากาศจ้ะ รอบๆบ้าน